พระคัมภีร์ตอนนี้พูดถึงเรื่องอวัยวะมีพระพรเยอะมากๆนะครับ พระเยซูคริสต์บอกว่าอวัยวะติดสนิทกัน ถ้าขาดหมายความว่าอวัยวะนั้น ไม่มีชีวิต เพราะเพราะขาดเลือดเหมือนที่เก่งพูดนั่นเอง นะครับเหตุฉะนั้นอวัยวะทุกอวัยวะ จะต้องติดสนิทกัน เมื่อพูดถึงอวัยวะ พระเยซูพูดชัดเลยครับว่าอวัยวะ พระเจ้าตั้งใจทรงตั้งใจสร้างเราให้แตกต่าง นะฮะ ทำไมพระเจ้าสร้างเราไม่เหมือนกันล่ะ และทำไมพระเจ้าสร้างเราให้แตกต่างกันล่ะ เพราะว่าพระองค์มีน้ำพระทัยที่จะใช้เราแตกต่างกัน ตอนที่มีงานไว้อะไรโทรหาหนูนา สบายใจแล้ว เพราะรู้ว่าประสานแค่หนูนาคนเดียว เรื่องดอกไม้เขาสามารถทำได้ เพราะไม่มีศักยภาพ ในเรื่อง มีเดียคุยกับต้นกับคุณพอลล่าก็สบายใจแล้ว เครื่องเสียงคุยกับเก่งก็สบายใจแล้ว เห็นไหมครับพี่น้องนี่คือภาพของความแตกต่าง ที่พระเจ้า จงใจให้เราแตกต่าง ในอวัยวะไม่ได้แตกต่างในความเชื่อความเชื่อเดียว นะครับ พอพระเจ้าพูดถึงเรื่องอวัยวะก็จริงนะครับ แต่หัวใจเดียวนะ หัวใจเราอยู่ที่พระเยซูคริสต์ นะครับ ประเด็นสำคัญของอวัยวะต่อมาก็คือ อวัยวะทุกอวัยวะต่างมีหน้าที่ ตรงนี้ก็มีความหมายว่า เราถูกสร้างให้มีหน้าที่ และทำตามหน้าที่ ฉะนั้นมันจะประหลาดมากถ้าอวัยวะ หนึ่งไปทำหน้าที่ของอวัยวะหนึ่งทั้งทั้งที่ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อสิ่งนั้น เราจะตีลังกาเดินโดยใช้มือได้ไม่นานหรอกครับ เราก็จะล้ม ฉะนั้นบางทีเราก็อยากจะไปอยู่ในบทบาทนั้นทั้งทั้งที่พระเจ้าไม่ได้สร้างเรามาเพื่อเป็นสิ่งนั้น นะครับนี่เป็นสิ่งสำคัญที่ผู้เชื่อจะต้อง อธิษฐานรู้ว่าพระเจ้าให้เราเป็นแบบไหน และเราทำหน้าที่ในสิ่งที่พระเจ้าให้ แล้วก็ถ้าเราทำตามหน้าที่นะครับ มันจะเกิดผลมากเลยครับ นี่แหละครับที่พระเจ้าสร้างเราไม่เหมือนกัน เพื่อไม่ให้เกิดความซ้ำซ้อน มิฉะนั้นถ้าร่างกายมีอวัยวะเดียว ก็คงจะประหลาด นะครับ ทุกอย่างเหมือนกันหมดก็คงจะประหลาดเหตุฉะนั้นจึงต้องต่างกันนิ้วห้านิ้วยังต่างกันเลยครับ นะครับ ทั้งห้านิ้วยังมีศักยภาพที่แตกต่างกันนะครับ ขอบคุณพระเจ้านะครับที่ ในความแตกต่างในหน้าที่ที่ได้รับนั้นเนี่ยนะครับ พระองค์ปรารถนาอยากจะให้เรา สนับสนุนร่างกายนี้ ถ้าจะเปรียบร่างกาย เป็นคริสตจักร ก็สนับสนุนใต้ร่มพระคุณกรุงเทพให้จำเริญขึ้น สิ่งที่ได้รับข้อสุดท้ายนะครับพี่น้องก็จะเห็นว่า ในข้อที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ เนี่ยจะพูดถึงของประทานเก้าอย่าง ของประทานเก้าอย่าง เป็นการยกตัวอย่างนะครับ พี่น้องครับของประทานเนี่ย ไม่ ไม่มีใครมีครบ ทุกข้อนะ บิลลี่เกรแฮมก็ไม่ได้มีครบทุกข้อนะครับ ผู้ใช้พระเจ้า หลายท่านในพระคัมภีร์ก็ดี หรือ ผู้มีชื่อเสียงใน ในโลกเราเนี่ยที่รับพระเจ้าก็ไม่ได้มีของประทานครบทุกอย่างครับ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามนุษย์จำกัดครับ เรามีความจำกัด เหตุฉะนั้น พระเจ้าจึงให้เราเนี่ยอาจจะมีของประทาน บางคนจะมีมากบางคนจะมีน้อยแต่ทุกคนมีครับ และเรา จะต้องใช้ของประทานนั้นเนี่ย ช่วยเหลือสนับสนุนซึ่งกันและกัน เหมือนกับอวัยวะที่คอย ช่วยเหลือสนับสนุนซึ่งกันและกัน ตื่นเช้ามา ฟันไม่สามารถสะอาดได้ถ้าเราไม่แปรงฟันด้วยมือ ร่างกายไม่สามารถคลีนได้ถ้าเราไม่ได้อาบน้ำด้วยด้วยมือ เราไม่สามารถมาคริสตจักรเพื่อรับใช้ได้ถ้าไม่มีเท้า นะครับคอยเดินคอยเหยียบคันเร่งมานะครับ พอมาถึงการสามัคคีธรรมเราไม่สามารถที่จะสื่อสารกันได้ถ้าลิ้นและปากไม่ได้พูดตาไม่มองเห็น ขอบคุณพระเจ้าสำคัญ ในหน้าที่ ของอวัยวะนั้น ขอพระเจ้าที่จะนำพี่น้องนะครับให้ให้เราเห็นว่าเรากำลังทำตามหน้าที่ของเราที่เรามีไหม นะครับเราก็เชื่อว่าถ้าเราทำตามหน้าที่ เราจะเป็นอวัยวะที่เกิดผลมากนะครับ ขอขอช่วยอวยพรพี่น้อง